อันนี้ เป็นหม้อต้มเครื่องชงกาแฟนะครับผมตัวนี้ หม้อต้มเครื่องชงกาแฟของเครื่องรุ่นเล็กสมัยก่อนนะครับผม อันนี้ถอดมาข้างในมันจะเป็นเหมือนผงขาวๆนะครับ อันนี้ ฮีตเตอร์แตกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นไส้ในของฮีตเตอร์นะครับไส้ฉนวนมันแตก อันนี้รอยแตกเห็นไหมฮะ รอยแตกของมันครับผม มองไม่ค่อยชัดนะครับนี่ เห็นไหมฮะรอยแตก ครับผมรอยแตก นี่ครับผมแตก เห็นไหม ถ้าเรากดชงมานะครับน้ำ ออกมาเป็นขาวขุ่นหรือเป็นผงอย่างนี้นะครับ ให้รีบปิด อันนี้เลยนะครับผม แม่ก็เปิดเครื่องมานะครับไฟจะทิปนะครับผม ไฟปลั๊กจะทิปก็คือฮีตเตอร์ขาดแล้วครับ อันนี้น่าจะ จากสาเหตุจาก อาจจะเป็นท่อตันน้ำไม่ไปเลี้ยงหม้อนะครับ ไม่มีน้ำในหม้อนะครับไม่มีน้ำในหม้อต้ม ฮีตเตอร์มันต้องอยู่ในน้ำนะครับผม สาเหตุที่ไม่มีน้ำในหม้ออาจจะท่อตันท่อ โซลินอยด์อาจจะไม่ไปเลี้ยงหม้อนะครับผม โซลินอยด์อาจจะไม่ได้เปิดน้ำ ไม่ได้เข้าไปในหม้อนะครับ ตอนเปิดเครื่องชงกาแฟตอนแรกต้องลองกดน้ำไล่ดูนะครับว่าน้ำมันออกหัวชงหรือเปล่านะครับผม